สวัสดีครับ ผมจาก Asinlife นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปหลักการสำคัญของการประกันภัยให้เข้าใจง่าย ๆ กันครับ สัญญาประกันภัยที่เราทำกันเนี่ยนะครับ มันมีหลักการสากลสำคัญอยู่ หก ข้อ ที่เป็นเหมือนกติกาที่ทำให้ทั้งผู้เอาประกันและบริษัทเข้าใจตรงกัน และยังช่วยลดข้อพิพาทต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยครับ หนึ่ง คือ หลักส่วนได้เสียครับ หมายความว่าคุณต้องมีส่วนได้ส่วนเสียทางการเงินในสิ่งที่เอาประกันจริง ๆ อย่างเช่น ประกันบ้านของตัวเองได้ แต่จะไปทำประกันบ้านของคนอื่นเพื่อหวังเงิน อันนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้การประกันภัยกลายเป็นการพนันนั่นเอง สอง คือหลักสุจริตใจอย่างยิ่งครับ ข้อนี้คือทั้งสองฝ่ายต้องเปิดเผยข้อมูลสำคัญตามความเป็นจริง อย่างการแถลงประวัติสุขภาพตอนทำประกันชีวิต ถ้าปกปิดความจริง สัญญาอาจจะกลายเป็นโมฆียะ หรือถูกยกเลิกได้เลยนะครับ สาม. หลักการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หัวใจสำคัญเลยครับ คือการชดเชยตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง เพื่อให้คุณกลับสู่สถานะเดิม ไม่ใช่เพื่อทำกำไรครับ สี่. หลักการร่วมชดใช้ค่าสินไหม คือถ้าคุณทำประกันสิ่งเดียวกันไว้กับหลายบริษัท เวลาเกิดความเสียหายขึ้นมา บริษัทประกันก็จะช่วยกันจ่ายตามสัดส่วน ไม่สามารถเคลมเต็มจำนวนจากทุกที่ได้ครับ ห้า. หลักการรับช่วงสิทธิ์ครับ หลังจากที่บริษัทประกันจ่ายค่าสินไหมให้คุณแล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์ไปไล่เบี้ยเรียกเก็บเงินจากฝ่ายที่ผิดได้ หลักการนี้ช่วยป้องกันไม่ให้คุณได้รับค่าชดเชยซ้ำซ้อนครับ และสุดท้ายครับ หลักสาเหตุใกล้ชิด บริษัทจะจ่ายค่าสินไหมก็ต่อเมื่อความเสียหายเกิดจากภัยที่ระบุไว้ในกรมธรรม์โดยตรงเท่านั้นครับ โดยสรุปนะครับ หลักการทั้ง หก ข้อนี้แหละครับ คือกลไกสำคัญที่ทำให้ระบบประกันภัยเป็นหลักประกันที่พึ่งพาได้จริงสำหรับทุกฝ่าย หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม ติดต่อเรา Asinlife ได้เลยนะครับ Asinlife ประกันภัยง่าย ครบจบที่เรา